ค่ะกราบสวัสดี เอฟ ซี ช่องสาระสาระจับฉ่ายนะคะ ก่อนอื่นเลยใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดกับแนวทางดีๆของแอดบีเด้อจ้า วันนี้นะคะวันนี้เรามาลงให้เหมือนเดิมนะ แต่เราจะปิดสูตรสักหน่อยนะคะ เผื่อมีใครอยากสนใจที่จะเอาสูตรตัวนี้นะคะ เอาไปทำเองในราคาที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ส่งฟรีนะ สูตรนี้เดินดีอยู่นะคะ เดินดีมากๆ และที่แอดบีใช้ประจำ แล้วก็ใช้สอนในวิดีโอนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ลาวสตาร์นะคะ วี ไอ พี เราจะให้เด่นไปเป็นนะคะ เด่นนะคะ คือ เจ็ดศูนย์ นะคะ เจ็ดศูนย์ นะคะ วินนะคะ วิน จะให้เป็น เก้า หนึ่ง และ สอง ตัววินเราจะให้ทุกคนนะคะทำการจับมัดกันนะคะ จะได้เด่น สอง ตัวบนล่าง เพราะว่าบางทีแอดบีอาจจะจับวินให้ไม่หมด จับวินเฉพาะที่แอดบีชอบก็ได้นะคะ ชุดเจาะให้เป็นนะคะ ให้เป็น เป็น เป็น เจ็ดเก้า นะคะ เจ็ดศูนย์ นะคะ แล้วก็ เจ็ดหนึ่ง นะคะ เลขเด็ดคือ เจ็ดศูนย์สอง นะคะ ตัวนี้เลยนะ เด็ดมากๆเลยนะคะ เด็ดมากๆเลยนะทุกคน มาต่อกันเลยนะคะที่ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะคะ ของวันที่ ยี่สิบเอ็ด คือตัวนี้นะคะ ของวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เราจะให้เด่น เก้าศูนย์ นะคะ ศูนย์เก้า เอา เก้าศูนย์ ดีกว่านะคะ โอเคนะคะ วิน หนึ่ง สอง แล้วก็ สาม อย่าลืมนะคะ อย่าลืมจับมัดกันเอาเองเลยนะคะ จะทุกคนชอบตัวไหนมัดตัวนั้นเลยนะคะ และจะได้เด่น สอง ตัวบนล่างนะคะ ชุดเจาะให้เป็น ศูนย์สาม ศูนย์สอง ศูนย์หนึ่ง นะคะ ถ้าเราให้เจาะตัวไหนคือตัวนั้นเด่นนะคะ เด่นก็คือเด่นศูนย์นะคะ ถ้าเป็นรูดก็รูดศูนย์นะคะ รูดศูนย์ เลขสามตัว ศูนย์ สอง สาม นะคะ เลขสามตัวนะคะ ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะคะ ต่อมาจะเป็นดาวโจนส์สตาร์นะคะ ดาวโจนส์สตาร์เราจะให้ทุกคนเด่น ศูนย์สอง นะคะ โอเค ศูนย์สอง วิน สาม สี่ ห้า ให้ทุกคนทำการจับมัดกันให้หมดเลยนะคะ เหมือนเดิมนะ แล้วชุดเจาะเลขสองตัวจะให้เป็นสองสาม สองสี่ สองห้า นะคะ สองสาม สี่ นะคะ เลขเด็ดตัวนี้เลยนะคะ เด็ดมากๆเลยนะคะ ค่ำคืนนี้เด็ดจริงๆนะคะ ต่อมาคือหุ้นดาวโจนส์ปกติหุ้นสำคัญมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะ อยากจะให้ทุกคนนะคะวิ่งเด่นนะคะ หรือวิ่งบนรูดล่างได้เลยนะคะ เราจะให้เด่นเป็น เด่น หนึ่ง ห้า นะคะ วิน หก เจ็ด แปด นะคะ มัดกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่นสองตัวบนล่างนะคะ ชุดเจาะให้เป็น ห้าแปด ห้าเจ็ด แล้วก็ ห้าหก นะคะ เลขสามตัว ห้า หนึ่ง หก นะคะ ตัวนี้นะ ห้า หนึ่ง หก ตัวนี้นะ เด็ดจริงๆ สำคัญมากๆ แอดบีชอบตัวนี้นะ ตัวนี้นะคะ แอดบีชอบ ห้าแปด นะคะ ห้าหก เน้นมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะ ห้าแปด ห้าหก เน้นมากๆเลยนะคะ และถ้าใครชอบสายรูดให้รูดห้านะคะ สายรูดให้รูดห้านะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ ถ้าเรามีสูตรเป็นของตัวเองนะ เราอยากคำนวณเองเป็นอะไรเป็นนะคะ สั่งซื้อสูตรของ แอด บี ได้นะ สูตรอาจจะมีหลุดมั่งนะคะ อาจจะมีหลุดบ้างเป็นบางวันนะคะ เป็นบางหุ้นด้วยนะคะ ก็เลขก็และสูตรก็มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องตามปกตินะคะ ก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าสนใจหนังสือทัก ไอ ดี มาได้เลยนะคะ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทส่งฟรีจ้า บ๊ายบาย ลาก่อนนะคะ